สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผักก้านจองนะคะ ที่เราล้อมรั้วไว้ ว่าจะมีสักดอกสองดอกไหมคะ เอฟ ซี อันนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปส่องดูก็รู้ค่ะว่า ยังมีไหม ออกไหมนะคะ เหลืออยู่ไหม นี่ค่ะยังเห็นอยู่แสดงว่ายังไม่มีใครเก็บนะคะ ถ้าเจอแบบนี้แสดงว่ายังไม่มีใครเก็บ ถ้าไม่งั้นถ้ามีคนเก็บก็ อาจจะไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ มีอยู่นะคะ เอฟ ซี เหลือเยอะอยู่ ก็น่าจะได้เอาไปอยู่หรอกค่ะนะคะ กินกับส้มตำนะคะ ในวันงานองค์ปู่ เห็นอยู่ค่ะ เหลือเยอะอยู่ ดีกว่าไม่มาล้อมไว้ เขาก็มาทุกวันนะคะนี่ เพื่อนก็มาขัวหอยนะคะ ตรงนี้แหละ ตรงบริเวณแถว คันนานะคะ คันแทนา นี่ แห้งหมดแล้วน่าจะมีอยู่หอยเชอรี่ แม่บอกว่าหอยเชอรี่นะให้เพื่อนขัวเอาเลย กว้างอยู่นะคะ ที่เราปลูกไว้นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันก่อน นี่ไง มันก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่คุณแม่ก็จะเก็บอยู่แล้วก็เอาไป ใกล้ๆวันงานก่อน เก็บแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แบบ สองสามวันใกล้จะถึงแบบนี้แล้วก็เก็บแล้วก็เอาไปแช่ไว้ค่ะ นี่ โอ้ สวยๆนะคะ มีแล้วค่ะ เห็นแล้วนะนี่ นี่ แต่ก่อนนี้โอ้โหมาแทบไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เหลือนะคะ ไม่มีให้เห็นไม่มีให้เก็บเลย แต่ตอนนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ดีกว่าไม่ล้อมรั้วไว้นี่ แล้วก็ซื้อผักบุ้งผักอะไรเพิ่มนะคะ แต่ผักอันนี้มันตั้งแต่ ตอนไหนแล้วเนาะเขากินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบ โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไป ตรวจงานนะคะ ที่บ้านไร่ภูหลวง เพราะว่าตอนนี้ ให้ลูกชายดายย่ารออยู่นะคะ เดี๋ยวเราไป ตรวจงานกันเลยค่ะ รอบบ่ายเข้างานตามปกติ รอบบ่ายก็จะมีนะคะชายใหญ่ชายกลางมาช่วยดายย่า อีกแรง กล้วยสุกบ่พ่อ โอ้กล้วยสุกอีกแล้ว เหลือนกเหลือหนูกินนะคะ ไหน โอ้ <laughs> ตึงมากเลย นี่นะคะพ่อนิ่มก็ทำระบบน้ำนะคะ ส่วนลูกๆก็ดายหญ้า นี่เดี๋ยวเราจะ วางระบบใหม่กันนะคะ โอ้ยพุ่งแรงมากเลย หน่อไม้หน่อนั้นก็พอแกงถ้าจะแกง นี่เดี๋ยวมาดูนะคะ เอฟ ซี ค่ำๆบ่ายๆแบบนี้จะเห็นน้ำพุ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ได้ นี่ค่ะ พ่อนิ่มก็จะไล่น้ำลงไปเรื่อยๆ โอ้โหพุ่งแบบ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสองหนุ่มได้ร่องนี้เสร็จแล้ว เมื่อเช้าคุณแม่ก็ได้ร่องหนึ่งนะคะแล้วก็แต่เช้าๆก็ได้กับพ่อนิ่มก็ได้ร่องหนึ่งนี่ โอ้ยสวยจริงๆแล้วก็ค่อยมาเลาะนะคะ แขนงไม้ไผ่ออกอีกที หนุ่มๆก็ให้เขาได้เลาะลงไป ส่วนพ่อนิ่มก็ต่อน้ำตรงนี้ลงไปนะคะแล้วก็ เดี๋ยวก็พาสามสาวไปกินหญ้าแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ว่าออกแรงไหม สายยางก็ยังเหลือทุกแถวนะคะ อันไหนขาดบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยซ่อมแซมกันไป โอ้โหทำไมพุ่งแรงขนาดนี้ ว้าวอันนั้นรั่วแรงมากเลยถ้ารั่วแรงนี่โอ้ ก็คงจะไม่ดันขึ้นข้างบนนะ รูมันแตก เอฟ ซี ถึงไหมด้านล่าง ไม่เจาะล็อกเอาแค่นี้แหละถ้าแรงไปมันก็ไม่ถึง ฮึ ออกออกแรงมาก มันอาจจะไม่ถึงนะคะถึงตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ ว้าว อืม เราไม่เขย่าก็เราลูบๆมันก็ออกทุกทุกรู โอ้โหสุดยอดไปเลย บ้านไร่ฝนตกแล้วนะคะทุกคน ฝนตกแล้วค่ะนี่ไงอย่างเช่นอันนี้นะ นี่ โอ้สายน้ำ สูงเท่าไหร่พ่อนิ่ม พุ่งสูงเท่าไหร่
ป่าสอง
เม็ดสองเม็ดเลยนะคะด้านล่างเพราะว่ามันจะดันมาที่สุดท้ายก็อยู่ตรงนี้แหละนี่นะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่ อันนี้ก็จะเป็น น้ำพุ่งนะคะนี่ นี่ เดี๋ยวเราต้องมาหา ตรงไหนบ้างสุดแล้วบอกอันนี้ ตรงนี้ออกรูเดียวแล้วก็มาลูบๆนะคะนี่ออกแล้วออกทุกรูสามรู
เอาเข็มมาเทครับครับครับ
ไม่แทงแล้วมันมีรูเดิมอยู่นั่นโอ้ยพุ่งจังเลย เสียงน้ำ นี่ค่ะโอ้โห สะอาดสะอ้านมากเลย นี่ค่ะ เอฟ ซี เจอแล้ว
อาหารโปรดเหรอ
อาหารโปรดก็คือนี่แหละ
หากินยากอีก
ลังมิมนะคะ
เพราะบันไดจะถึงอยู่ว่าเนี่ย
ตัดแทบลงก็ได้กินน้ำหวานแล้วนี่โอ้ย
เกาะเอาเอาเกี่ยวมาเกาะแค่
นี่นะคะ ยัวเยียยัวเยียเลย
เอาไปเอาเกี่ยวมาเกาะ เกี่ยวแก้เราบอจากกันนั่น
โอ้ ทำไมตาดีจังเลยพ่อนิ่ม
เอาก็แยนขึ้นก็เห็นแล้วนะ
เอาคาดมา นี่ เงียนขึ้นแล้วเจอเลยอ๋อสายตาหากินเลย
เกี่ยวมาเกาะต้อย
พ่อนิ่มก็จะทำการเอารังผึ้งน้อยนะคะ เอฟ ซี ไม่รู้จะได้ไหมโอ้โหแม่มันบินพึกๆเลยนะ โอ้โหลิกลิกไม่วิ่งบ่
บินบนบินบนบินบน
โอ้โห
บินบนบินบน
ไหนดูซิแม่แตกรังเลยค่ะทุกคน
บนบินบน
โอ้ไม่ย่านเลยเนาะพ่อนิ่มเนาะ
บินบน
โอ้มันมีน้ำด้วยไง โอ้ย โอ้โห
เอ้า
หักเอาขาดแล้ว
ไปใส่ละ
นั่นไงอยู่ตรงโคนเง่าไผ่นะพ่อนะ
อันนี้เอาหัวมันไปก่อน
เอาหัวน้ำมันมาก่อน
น้ำมันเยอะได้นี่
อุ้ย
หักไผ่นี่ก่อน
นี่ไงไม่เป็นไร อุ้ย <laughs> เกือบออกจาก ว้ายหัวน้ำ เออนั่นแหละ เอารีบเอามา โอ้ยแม่เยอะมากเลยนะ
บินบนบินบน
โอ้ย
อย่าบินล่างบินบน
ไหน นี่หัวน้ำว้าย
ไม่ไหลลงแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปหาที่มันเป็นไอ้นั่นก่อน
พูดแล้วเอาก็พูด ไว้ดีแล้วเขีย
พี่หวายจะกินไหมพี่หวาย เผื่อจะมีอีกลังเหรอ
เออ
นี่นะคะอุ้ย พี่หวายจะกินด้วยหรือเปล่าแน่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 ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา มันจะต่อยปากเจ้าได้นี่ อุ้ยน้ำนะคะนี่ เอฟ ซี ว้าย
หวานไป
เอาใส่ถ้วยเลยเนาะนี่ รีบเอาไปใส่ถ้วยแล้วเนาะพ่อนิ่ม
เขาออกไว้ล่ะ ไว้หันละ
บอกจ้ำกินเลยเนาะ
หน้าลายออกแล้ว
นะคะ เอฟ ซี ถ้ามอง ดวงอาทิตย์นะคะส่องมาก็จะเห็นนะคะน้ำพุ่งก็จะประมาณนี้แหละโอ้ชุ่มฉ่ำเลย โอ้ย ต้นไอ้ นี่ก็มีแรงแล้วค่ะคราวนี้ มีแรงหลายเลย ต้นไผ่